โอเค ตอนนี้เราขับรถมาถึงทางเลี้ยวลงแล้วนะครับ มาดูกันว่ามันจะเสียวเท่ากับขาขึ้นไหม ถ้าทางลักษณะนี้ผมว่าสิ่งที่ทำงานหนักเลยก็คือเบรก นะครับ ต้องใช้เบรกให้ถูก สวัสดีครับ คลิปที่แล้วนะครับ คลิปที่แล้ว อ่าเราเอาละเว้ย <laughs> คลิปที่แล้วเราขึ้นมาที่ภูทับเบิกจากฝั่งบ้านอะไรนะวังบานอ่ะ
บ้าน มันขึ้นเหมือง
เหมืองแบ่งอ่ะเออ
เออเหมืองแบ่ง
ทีนี้วันนั้นเรามาโอ้โหหวาดเสียวนะครับหวาดเสียวมันชันแล้วก็มันแคบนะครับ
โอ
ลักษณะถนน
้
ทีนี้วันนี้นะครับเรากำลังกลับจากภูทับเบิกเอ่อเราจะเดินทางไปต่อที่จังหวัดเลยนะครับ ถ้าจะไปจังหวัดเลยเราก็ต้องลงเส้นทางเดิมนะครับ ที่จริงก็ลงทางหล่มสักก็ได้นะครับ ไม่ได้ไกลห่างกันมากนะฮะมันมีขึ้นแล้วก็ต้องมีลงนะครับ ผมว่าลงไม่น่าจะยากเท่ากับขึ้นนะครับ
น่าจะนะครับ
อ่าน่าจะ เพราะว่าไอ้ขึ้นเนี่ยมันยากเพราะว่ามันมันใช้แรงส่งไม่ได้ไงครับรถทางมันชันตลอดนะครับ มันเลยยากมันไม่เหมือนทางปกติโอเค ตอนนี้เราขับรถมาถึงใกล้จะถึงทางเลี้ยวลงแล้วนะครับ มาดูกันว่ามันจะเสียวเท่ากับขาขึ้นไหมโจโจ้บอกว่าสบาย
ใช่ไหม
สบาย <laughs> น้ำหนักเท่าเดิมนะครับ ประมาณเท่าเดิมก็สามคนแล้วก็สัมภาระเต็มคันนะครับ ไม่ได้ถ่ายให้ดูนะข้างหลัง ข้างหลังนั่นเต็มเลยนะครับ โอเคไปไปทางลงกัน เอ่อทางนะครับทางลงที่จะไป ทางหมู่บ้านเหมืองแบ่งเนี่ยครับเราเราขับมาทาง หมู่บ้านทับเบิกนะครับ ผมก็จำ location ไม่ค่อยชัดนะครับ เอ่อน่าจะเป็นตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเราไม่ไม่มีอะไรให้สังเกตบ้าง
นั่นแยกอะแยกอะ
อ่ามันจะเป็นสามแยกตรงนี้ถ้าไม่สังเกตดีๆก็จะ ไม่เห็นอาจจะไม่เห็นนะครับ ก็คืออาจจะขับรถผ่านแล้วก็ได้ นี่ครับมาถึงตรงเนี้ย อ่าบ้านวิมานเมฆเห็นไหมฮะป้ายขวามือตรงเนี้ย เราเลี้ยวขวาเลย นะครับเลี้ยวขวาตรงนี้ นี่ครับเลี้ยวเข้าไปเลย โอเค เนี่ยทางก็จะเป็นลักษณะนี้ครับเหมือนเหมือนขาขึ้นแหละนะครับ โอ้ชัน <laughs> เนี่ยพอมาก็เจอความชันเลย นะครับ เนี่ยเมื่อวานที่มันลำบากมันขึ้นยากก็เพราะอย่างเงี้ยครับมันมันเป็นทางขรุขระนะครับ ถ้าเราจะใช้แรงส่งปุ๊บเราไม่รู้ไงว่าหลุมอยู่ข้างหน้าไหม อย่างเงี้ยครับ แล้วจังหวะที่ส่งเนี่ยเราก็กลัวว่า เอออาจจะมีรถสวนลงมาอะไรอย่างเงี้ยครับ คือถ้าทางแบบเนี้ยขาขึ้นจะยากกว่าขาลง แต่ว่าถ้าเป็นทางปกติอ่ะ ขาขึ้นจะง่ายกว่าขาลง นะครับ ถ้าทางลักษณะเนี้ยผมว่าสิ่งที่ทำงานหนักเลยก็คือเบรก นะครับ ต้องใช้เบรกให้ถูก ถ้าใช้เบรกเป็นนะครับ ทางเนี้ยมันจะ ผมว่าน่าจะ save เบรกกว่าฝั่งฝั่งที่ลงทางหล่มสักนะ เพราะว่าระยะทางฝั่งโน้นมันไกลกว่าหนึ่งเท่านะครับ แล้วระยะทาง ส่วนมากก็เป็นแบบ ชันๆขาลงอย่างเดียวก็ลักษณะคล้ายๆกันนะครับแต่ว่าทางนี้จะจะ มีความชันที่สั้นกว่า นะครับ แต่ถ้าใช้เบรกเป็นนี่ก็ปลอดภัย แต่ว่าขาขึ้นไม่แนะนำนะครับ ไม่แนะนำเลย เกือบไม่รอด มีลำธารด้วยนะครับ นี่มีเสียงน้ำไหลนะครับ เนี่ยจะมีรถชาวบ้านวิ่งมาหลับลาย ไม่ค่อยเยอะส่วนมากจะเป็นรถชาวบ้านอย่างเดียวครับรถนักท่องเที่ยวไม่ค่อยมีหรอก เนี่ยเริ่มเจอทางชันแล้วครับ เนี่ยถ้าลงมันง่ายนะครับ แค่ใช้เบรกให้เป็นแค่นั้น แต่คลิปที่แล้วขาขึ้น <laughs> โคตรลุ้น มันแถวนี้บ่โจมาบืนอื้อๆอยู่เนี่ยนี่เลยนั่นนี่บ่ บืนกันจิบ่ขึ้นเว้ย ต้นไม้ล้มด้วย โอ้ขึ้นมาได้ยังไงวะ อย่างชันนะครับ อือ อือ ตาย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  เออ อาจจะขรุขระนิดนึง เออตรงนี้ไงที่มันบอกว่ามันชันๆเนี่ย มันว่านี่ ไอ้ตรงธงแดงเนี่ย เดี๋ยว GoPro ตัวที่อยู่ด้านหน้ารถผมไม่ได้ชาร์จแบตไว้นะครับเดี๋ยวมันจะ อาจจะตัดสักช่วงหนึ่งนะครับก็คือถึงไหนถึงนั่นแหละนะครับ แบตไม่มี ไม่ได้ชาร์จแบตไว้นะครับ ตอนนี้ก็มาถึงตรงที่มันที่มีความชันเยอะๆเนี่ยครับแล้วก็มีธงแดง นะครับตรงนี้น่าจะเป็นถนนที่จะ เขาตัดใหม่หรือเปล่านะครับเพราะว่ารู้สึกว่าคอนกรีตมันเป็นใหม่ๆนะครับ แถวนี้โค้งเยอะครับ เปลี่ยนเป็นเกียร์ L โอ้ โอ้ โครน โอ้โอ้ โอ้ รถสะบัดเลยอ่ะ เจอรถน้ำแข็งด้วย ไปไปไป อย่าลืมให้สัญญาณแตรนะครับทางอับ จุดอับสายตา เส้นทางมีความเป็นธรรมชาติมากนะครับ เหมือนทางไหมเหมือนทางไปปางอุ๋ง เนาะ ในช่วงก่อนก่อนขึ้นถึงปางอุ๋ง ทางก็ประมาณนี้แหละแคบๆ โอเคไปเรื่อยๆ มีรถสวนมา หลบซ้ายมากก็ไม่ได้นะมันเป็นร่องลึกนะครับ <laughs> กลัวมันจะตกร่องเอา แต่บางช่วงมันก็สวนกันได้นะครับไอ้ตรงเนี้ยไอ้ที่เป็นคอนกรีตใหม่ๆเนี่ยมันก็สวนกันได้อยู่ แต่ว่าถ้าเป็นทางเดิมที่ยังไม่ปรับปรุงเนี่ยมันยังแคบอยู่นะครับแคบไม่พอแล้วขรุขระด้วย นะครับ มันก็เป็นบางช่วง กว้างบ้างแคบบ้าง อ๋อโอ้ตรงนี้ก็ต่ำ โอ้ โอ้ ให้สัญญาณแตรด้วย ทางโค้งลงเขาลาดชันใช้เกียร์ต่ำ โอ้ โอ้โห สุด โอ้โหเสียวชิบหาย <laughs> คือจังหวะเมื่อกี้รถสวนขึ้นมาครับรถจังหวะทางโค้งด้วย <laughs> แล้วไหลทางมันเป็นร่องลึกนะครับ ก็ขาลงก็ มันไม่มีอะไรน่ากลัวนะนะครับ ขอแค่เบรกไม่ไหม้ <laughs> นะครับถ้าเบรกไหม้คือจบ มันดีอย่างหนึ่งคือรถไม่เยอะครับถ้ารถมันเยอะมันก็จะ สวนสวนกันไปมาลำบากนะครับ นี่ก็ยังดีอยู่ที่รถไม่ค่อยเยอะ นานๆเจอผ่านมาคันหนึ่ง แต่สิ่งสำคัญเลยนี่ครับเสียงแตรอย่าลืม เพราะว่าทางมันแคบนะฮะ ยังไม่หมดธงแดงเลยครับ เฮ้ยอันแรกนี่อย่าง เอ หนึ่งนี่เนาะ เออ โอ้ <laughs> ไงธงแดง ตรงไหนมีธงแดงแสดงว่าตรงนั้นมีความอันตราย ใช่ไหม เดี๋ยวคลิปนี้ผมไม่ได้พูดอะไรเยอะนะครับ เพราะว่าผมไม่ได้แนะนำให้มาใช้เส้นทางนี้นะครับ ถ้าเป็นเส้นทางนู้นโอเคผมมีอะไรพอแนะนำได้อยู่นะครับ แต่เส้นทางนี้ก็คือมา มาถ่ายให้ดูบรรยากาศนะครับ ดูท ทางขึ้นทางลงนะครับ ให้ดูเฉยๆนะครับ ก็เลยไม่ได้พูดอะไรมาก เพราะว่าไม่ได้แนะนำ ไม่ได้แนะนำให้มาเลยนะครับ มาลำบากนะครับ หนึ่งหลักคือเปลี่ยว สองแคบ สามชัน สี่ทางไม่ดีนะครับขรุขระนะครับ ห้าใครที่จะมาเนี่ยก็ต้องมีประสบการณ์การขับรถมากพอสมควรนะครับ เพราะว่าดูแล้วถ้าไม่เก่งเนี่ยมัน มันน่าจะลำบากนะครับ เป็นอะไรที่ลำบากอยู่ เพราะบางทีเกิดอุบัติเหตุอะไรเงี้ยมันจะแก้ปัญหา มันแก้แก้ปัญหายากนะครับ เพราะว่าทางลักษณะนี้มันเป็น ทางลงตลอดนะครับ ชันตลอด มันไม่มีที่ให้แบบเหมือนเป็นทางลาบครับ พอให้ตั้งลำได้อย่างเงี้ย มันไม่ค่อยมีเลยนะครับ มันมันเนี่ย ดูในกล้องมันเหมือนธรรมดานะ แต่ว่า เพราะว่ากล้องมันปรับตามความลาดชันไงครับ กล้องมันติดที่รถ นะครับ พอรถมันเอียง กล้องมันก็เอียงตาม มันก็เลยมองเห็นทางนี้เป็นทางลาบปกติ แต่จริงๆมันชันมากนะครับ ผมพยายามลดการใช้เบรกนะ <laughs> แต่มันก็ลดไม่ได้ มันต้องเหยียบเบรกตลอด ต้องคอยย้ำย้ำย้ำตลอดเลย เนี่ยลงอย่างเดียว เบรกจะไหม้แล้วเนี่ย โอ้โห ชันแบบหัวทิ่มอะครับ เอ๊ะจนเสียงเบรกดังแอดแอด พูดนะ พูด จะคักบ่คักอะจนเบรกดังอะ โอ้ยังไม่หมดอีกครับ ไปเรื่อยๆ เกียร์ L ไม่ได้ช่วยอะไรเลย <laughs> เกียร์ต่ำไม่ได้ช่วยอะไรเลยครับ เพราะว่ามันมันเป็นเกียร์ ซี วี ที ไง ยังโจ้งานไหมเหรอกูรถปะล่ะ มาถึงตรงนี้น่าจะ ถึงหมู่บ้านเหมืองแบ่งแล้วมั้ง นั่นปะ เออ ตอนที่เราจอดเริ่มต้นคลิปอ่าตอนขาขึ้นนะครับ มันเหมือนทางไปปางอุ๋งอีหลีเด้ ปางอุ๋งป่าบงเปียง โอ้ยหลุม ว้าวมอไซค์ โอ้แต่มอไซค์เล่นขี้แตกนะ มันเสียงเครื่องรถไม่งขิวหินเลย อ่ะโอเคครับกล้องมันดับไปตั้งแต่เมื่อไหร่ไม่รู้ฮะนี่นี่นี่ ติดตั้งไว้ด้านหน้าตัวนี้นะครับ ตอนนี้ก็ลงมาถึงตรงตีนหมู่บ้านแล้วนะครับ นะ ก็ประมาณนี้แหละนะครับถ่ายให้ดูบรรยากาศแต่ไม่แนะนำให้มานะครับ อันนี้พามาดูบรรยากาศเฉยๆนะครับ พามาดูกายภาพถนน เห็นเขาบอกว่าเออมันมันโหดอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ถ้าใครอยากจะลองก็มาดูได้ครับมันก็ไม่ได้อะไรมากมายขอแค่คุณมี skill การขับรถนะครับที่สูงสูงนิดนึงนะครับผมก็ไม่ได้อวดตัวเองว่าตัวเองเก่งหรอกนะครับแต่ผมก็ประเมินแล้วว่าผมมาผมมาได้นะครับ ถ้าผมมาไม่ได้ผมก็ไม่มานะครับแต่ว่าถามว่าขาขึ้นให้ผมมาอีกไหมไม่เอานะครับ รถเคอรี่เปล่า นะ อันนี้เป็นรถเคอรี่ นะครับถ้าให้ผมมาผมว่าไม่มานะครับขาขึ้นน่ากลัวอยู่เอาเรื่องนะครับ โอเคครับขอบคุณครับสำหรับการรับชมคลิปนี้นะเราเจอกันใหม่คลิปหน้าเรากำลังจะเดินทางไปที่จังหวัดเลยเราจะไปที่ไหนเดี๋ยวไปตามดูนะครับ ถอดกล้องก่อนนะครับ